ต้องตัวนี้ สวัสดีครับ พี่พี่เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ครับ สวัสดีครับ มามามากินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บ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  สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับของ พ่อบ้านสายบันเทิง เอฟ ซี แฟนคลับของเสี่ยเอกแฟนเพจหนึ่ง เอฟ ซี แฟนคลับของเสี่ยเอกแฟนเพจสอง มาครับมื้อนี้พี่น้อง เลิกงานมามื้อนี้กะ พอดี กะ คิดอยากเมนูคือเก่าหั่นล่ะบ่พ้นส้มตำบ่ตำบักแตงกะตำบักหุ่งเด้อ มันก็มีกินส่ำนี้เออทอดหมูกุนเชียงข้าวเหนียว ไปกันเลยกินข้าวเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ อืม ลืมน้ำผึ้งเดือนห้าได้จั่งใดเดี๋ยวนี้ <laughs> ตำบักหุ่งแซ่บๆนี่พอดี น้ำผึ้งเดือนห้าซะละครับท่านผู้ชม ไปกันเลย ยก โอ้ย กินขอกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตกินน้ำกินอิหยังก่อน มาครับมาแซ่บๆนำกันครับผักบ่มีมื้อนี้ มากันเลยครับผม กับแรกนี่ครับ สามทุ่มสิบห้าครับผม พอดี อืม กุนเชียงมัน กุนเชียงมันแล้วครับ อืม พอดี ตำส้มได้พอดีเลยมัน อื้อหือ อื้อหือ กำลังกินพอดี ลงตัวลงตัวมื้อนี้ ขาดหยังบ่ติ ผัก บ่มีผักแกล้ม บ่มีผักกับพี่น้อง อืม พอดีมื้อเช้าผมโทรสั่งแม่บ้านว่า เจ้านึ่งข้าวให้ข้อยแหน่เด้อ เอาข้าวแช่ หม่าข้าวไว้ให้แหน่ซั้นดอก ก็นึกว่าเสาร์หยุดเดะ เสาร์เฮ็ดงาน โอ๊ย อืม แซ่บ กุนเชียง อ่า บ่ได้กินโดน แล้วเอาส้อมมาหยัง ผมเอาส้อมมาหยัง อื้อหือ พู้นล่ะ เสาร์อาทิตย์พู้นล่ะพี่น้อง ผมสิได้ไลฟ์สดยาวยาวให้พี่น้องเบิ่ง อือ เวลามันบ่ได้ มันเป็นวันพักผ่อนของหลายหลายคน มันดึกแล้ว คนห้องพักเขากำลังเลิกงาน อืม ผมก็บ่กล้าไลฟ์ เขาเจ้าก็ต้องการพักผ่อนเนาะ มื้อเช้าก็ว่าสิไลฟ์มื้อเช้านี้ ก็บ่ได้ไลฟ์ หว่างพักเบรกห้าโมงแลงฮอดห้าโมงสามสิบ ก็นอนหลับ บ่ได้ไลฟ์ สั่งเมียให้โทรปลุกอย่างดี เมื่อยล้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานมันสะสมมันก็ ก็เมื่อยล้า มันสะสมเป็นอาทิตย์ แนวเฮ็ดโอซุมื้อเนาะ สะสมกันมาหลายมื้อ อืม เกิดการเมื่อยกันเกิดขึ้น เลิกมาหน้าได้กิน ส้มตำนี่มีแฮงมีแฮงอะ ตำกินเองอะมีแฮง เรามัก ผมกินในซุมื้ออีหลีอะ ส้มตำ ตำแตง ตำถั่ว ตำกล้วย นี่คือตำ นี่คือสิ่งที่ผมมัก ผมกินตลอด คันแต่กี้ก็ตำ ตำป่า บ่ได้ซื้อบักหอย บ่ได้ไปตลาด หอยเชอรี่ ตำกินเองซื้อเครื่องมา หอย ผักกระเฉดน้ำ อืม ผักบุ้งเอามาลวก ขนมเส้น อืม ผมจะตำเอง ประมาณนี้รสชาติอะ คือตำทีกินเป็นถาดแบบนี้ จะหมดทุกรอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่หมดนะ อืม อร่อย อร่อยจนว่า เซากินบ่ได้ กำลังเผ็ด กำลังพอดี เสียอย่างหนึ่ง ผมเคี้ยวอาหารบ่ค่อยได้ฝั่งนี้ ฝั่งถนัดเจ้าของ กินเฮ็ดคลิปซอยจุ๊หลายโพด เจ็บแข้ว บ่ไหว แต่กี้ก็บ่กินดอกพี่น้องกินดิบอะ สมัยแต่กี้ เบิ่งคลิปอ้ายอี๊ดโปงลางสะออน คลิปบ่าวแดง คลิปอ้ายจ่าชาติแหน่ อื้อหือ ผมคิดอยากน้ำลายไหล โอ้โห นั่นคือ นั่นคือจุดกำเนิดเนาะ เป็นหยังผมจั่งอยากเฮ็ดคลิป อืม นั่นคือ ไอดอล ไอดอลชาวอีสานแล้วก็ อีสานที่บ้านติดติดใกล้กะละแวกใกล้เคียงกันก็คือ อ่า ไอ้บ่าวปุ้ยจูผัก แล้วก็ พ่อใหญ่ตู้กับแม่ใหญ่รุน อีสานบ้านดงน้อยเพจแฟนเพจเพิ่นน่ะ อืม นั่นล่ะ ติดตาม ผมติดตาม ผมก็ เออ เฮ็ดจั่งใดวะ แต่กี้บ่รู้เดะ ว่าเขาหาเงินออนไลน์เขาหาจั่งใด ซุมื้อนี้รู้แล้ว <coughs> รู้ซึ้งแล้ว อืม เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ก่อนผมไม่รู้อะไรเลย อืม เออ สิเฮ็ดจั่งใดวะ เราก็ เราก็กินข้าวเป็นตาแซ่บอยู่นะ แต่ผมก็ว่า ผมก็กินเป็นตาแซ่บอยู่นะ กินหลายพร้อม หลายในที่นี้ก็คือ เจ้าของมักกินแซ่บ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  กินบ่เซาจบเซาปากอะนะ เขาเอิ้น กินคือแม่ยิงอะนะ กินอันนี้ไปใส่อันนั้น กินอันนั้นไปใส่อันพู้นพู้นน่ะ บ่เซาจักเทื่อ คือ ขอให้มีของกินอยู่ต่อหน้าผม ผมกินได้เรื่อยเรื่อย ห้ามเร่งผมแค่นั้นล่ะ คันเร่งผมกินบ่ได้ ผมมักสไตล์แบบไปเรื่อยเรื่อย เบิดเด้อบัด กินไปกินมาเบิดแอดแลดพี่น้อง ผมก็งงคือกัน อืม แต่กี้น้ำหนักห้าสิบห้า ตอนนี้หกสิบสาม หกสิบสี่ โอเค ใส่แหลก ตำพอดีเลย กินผู้เดียวเปิดผู้เดียว อืม คนชอบเท่านั้นแหละที่จะรู้ว่าส้มตำอร่อยหรือไม่อร่อย ถ้าผู้ใดกินรสแบบรสชาติแบบผมได้ก็ถือว่า คนอีสานส่วนใหญ่สิสิตำรสแบบผมตำเนี่ย ไผอยากชิมก็เชิญเด้อครับเด้อ เชิญชิมเชิญแวะมาชิมมาเล่นนำ อื้อหือ แต่กี้เบิ่งคลิป อีทอีสานพาสวดเนาะ เพิ่นเฮ็ดคลิปแบบนี้ล่ะ โอ๊ย มันเกิดจากแบบนี้นี่เองเหรอ ซั้นเดะ เฮ็ดคลิป แต่กี้ก็อายล่ะผมอะ หนึ่งขาดความมั่นใจ สองเจ้าของหน้าตาขี้ร้าย บ่กล้า ซุมื้อนี้บ่เกี่ยวเลย ด้านได้อายอด แม่นความเขาว่าตั่วเนาะ อื้อหือ เนี่ยผมกินได้ส่ำนี้ล่ะ ผมบ่ได้กินหลายกว่านี้หรอกแต่ละมื้อ แซ่บ มันแซ่บเดะ บ่แม่นว่า อันนี้กินเดะ กินแบบปกติเลย มันเปรี้ยวพอดี อืม มื้อนี้ แต่มื้อนั้นใส่ปลาแดก แล้วมันใส่บักนาวพร้อม มันก็เลยเป็นเป็นตัดตัดกันไปเลย แต่มื้อนี้อะตำพอดี จนเบิดน่ะ ผมก็กินเบิดอีหลีอะ แต่หมูกุนเชียงบ่เบิดดอก กินได้ส่ำนี้ล่ะ อืม เนี่ยว่า พาข้อยไปซื้อหมูอีกเด้ออยู่โลตัส มันถูกพะนะว่า เหลือขาหมูผมยังบ่ต้ม ต้มใส่หม้อแรงดันเป็นกระดูกเปื่อยแบบ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่ง วันหยุด วันอาทิตย์ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเด้อ มีขาหมูอยู่ประมาณสี่ท่อน เดี๋ยวผมสิต้มใส่บักฟักให้เบิ่ง ใส่หม้อแรงดันนี่แบบเปื่อยแบบ คล้ายๆมันตุ๋นอะ มันกินมันละลายทั้งกระดูก ผมก็แซ่บว่าผมเนี่ย พอดีเลย สามทุ่มครึ่ง มื้อวานนี่ถ่ายสี่ทุ่มฮอดสี่ทุ่ม แต่ว่าบ่ได้ป้อนข้าวลูกสาว มื้อนี้มาปุ๊บเคลียร์อิหยังแล้ว อาบน้ำ เตรียมของเตรียมอุปกรณ์ เพราะว่าข้าวมีนึ่งแล้ว หมูทอดแล้ว บักหุ่งก็ยำไว้ให้แล้ว เหลือแต่มาตำกับปรุงเองกินเอง สบาย ขอบคุณภรรยาสุดที่รัก มื้ออื่นก็ครบรอบขวบวันคล้ายวันเกิดเพิ่นล่ะ สี่สิบหกล่ะ ห่างกันสิบปี ผมก็ปีนี้สามสิบห้า ปีหน้าก็สามสิบหก อยู่นำกันด้วยความเข้าอกเข้าใจ เห็นใจกันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าพี่น้อง ต่างคนต่างผ่านชีวิตครอบครัวมาคือกัน มา มาอยู่นำกันตกลงหลายหลายอย่าง ผมก็ ผมยอมรับนะ ผมเป็นคนที่ อ่า เกเรเรื่องแม่หญิง พอแต่ผมเฮ็ดผิดพลาดกับเธอแล้วก็ ผมก็บ่กล้าอีกเลย ผมปฏิญาณตนว่า ถึงผมอาจสิประวัติบ่ค่อยดีมาปานใดก็ ทุกคนมันต้องมีโอกาสกับการแก้ตัว แล้วก็อย่ากลับไปเฮ็ดให้มันซ้ำซ้ำซากซาก มันสิเป็นเรื่องน่าเบื่อ แล้วชีวิตเราก็สิจำเจอยู่กับแนว แนวเดียวล่ะ อืม วนอยู่กับสิ่งเดียว บ่ไปไส ถึงไปไสก็วนอยู่แต่ แต่ แต่นำแนวเดียวจั่งซี้ มันบ่คือดอก สำหรับผมน่ะ มันบ่ได้ไปไส มันบ่เติบโต มันบ่มี อ่า passion หรือว่าการดำเนินชีวิตที่แบบ มันอาจจะตื่นเต้นนะ แต่ซุมื้อนี้ เงินเป็นตัวขับเคลื่อนพี่น้อง อืม แต่ผมก็ถือว่าผมโชคดีที่ ที่ยังมีคู่ชีวิตที่เข้าใจผม แล้วก็เหลือโตนกัน เห็นใจกัน ก็พยายามรักษาสิ่งดีๆไว้ให้กัน เฮ็ดให้กันอยู่ตลอด อืม แต่เวลาผมถ่ายจั่งซี้ เธอก็บ่อยากถ่ายคลิปดอก เธอก็ว่าย้านคลิปเจ้าบ่ปัง ย้านคนบ่ติดตามจั่งซี้ มัน มันบ่เกี่ยวดอก แต่ว่ามุมของความเป็นคู่ชีวิตแม่นบ่ เราเฮ็ดหยังนี่เขาก็บ่รู้ คนอื่นเขาบ่รู้ส่ำเราเฮ็ดดอก อืม จั่งเราเฮ็ดจั่งซี้ เขาบางคนว่าผมเป็นบ้าพู้นเดะ ถ้าบ้าแล้วมันนิ่งให้เป็น อยู่ให้ได้ มันมีความสุขกับการถ่าย การโพสต์ลงให้พี่น้องเบิ่ง ผมว่ามันรู้สึกดีด้วยซ้ำนะ ว่าอย่างน้อยก็มีคนเบิ่งกูนะ อย่างน้อยก็ ก็บ่ได้สูญเปล่า ก็ยังมีคนกดไลก์กดแชร์ ก็ยังมีคนคอมเมนต์ มีคนติดตาม อืม คิดไว้ คิดหลายหลาย อย่าสิคิดแบบเอาะเหยาะหนึ่ง อืม มันบ่ได้หยัง ถ้าคิดว่าสักวันหนึ่งผมจะต้องผ่านโฆษณาในสตรีม สักมื้อหนึ่งผมต้องผ่านการสร้างรายได้ สักมื้อหนึ่งผมต้องได้ร้อยเหรียญออกมา นี่ คิด แล้วก็บ่ต้องย้านว่าเจ้าของสิติดแดงบ่ติดแดง มันติดอยู่แล้ว เพราะผมผ่านมาแล้วผมถึงกล้าพูด กล้าพูดกล้าเว้า แค่บ่อยากโชว์ โชว์ไปทำไม ผมเฮ็ดอยู่ซุมื้อ นั่นคือการโชว์แหละ โชว์คลิปนั่นน่ะให้เบิ่งอ่ะ ไม่ต้องไปทำเก๋า นิ่งไว้ ซุมื้อนี้นิ่งครับ นิ่ง ไผสิว่าจั่งใดผมก็ช่าง บ่มียอดวิวจั่งซั้นจั่งซี้ อดทน บอกเจ้าของเลย อดทน รอคอย เดี๋ยวมันจะมาหาเอง สิ่งดีดีก็สิมาเอง บ่ต้องไปโทษอันนั้นอันนี้ เราเฮ็ดเรารู้ เราได้เรารู้ เราบ่จำเป็นต้องไปอวดสรรพคุณ ผมเคยอวด อวดไปทำไม ไม่ต้อง ทำแบบปกติ เออ โอเคลูก เบิดทุกอย่าง ผมบ่อยากกินเล่นดอกมันสิเบิด มื้ออื่นเนาะสิกินอุ่นข้าวกิน อืม คลิปนี้ก็เป็นคลิป อีกคลิปหนึ่งที่ อยากนำเสนอ พี พี เอฟ ซี อืมจั่งใดก็ฝาก เข้าไปกดไลค์เข้าไปกดแชร์ ไปกดอ่าไปคอมเมนต์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย ผมก็อยู่ได้ญ้อน ยอดวิวนี่ล่ะอืมผมจึง ผมจึง อยากเฮ็ดลงไปเรื่อยๆเพราะว่า ผู้เพิ่นยังบ่เคยเห็นคลิปเราเพิ่นก็สิได้เห็น ผู้เพิ่น บ่เคยตำบักหุ่งผู้เพิ่นบ่เคยกินข้าวเหนียวเพิ่นก็สิได้ปั้นเป็น เพราะว่าเราก็ปั้นก็หยัง มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีนะมี แม่นแล้วประสาข้าวเหนียว คนอื่นเขาอาจจะเบิ่งเรา เขาอาจจะบ่รู้ว่า ข้าวเหนียวเขาปั้นจั่งใดเขาส่ายจั่งใด ตำส้มตำบักหุ่งอ้าว ทำไมที่บ้านฉันมันกินไม่ได้ หรือว่าฉันกินไม่เป็นอ้าว มีคำถาม ประมาณนั้น จั่งใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อฝากช่องของเสี่ยเอกแฟนเพจสองเนี่ยครับพี่น้อง ฝากช่องอ่าเสี่ยเอกแฟนเพจหนึ่งเนี่ยครับอืม ฝากช่องพ่อบ้านสายบันเทิงนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับมื้อนี้ครับเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ